กลุ่มแบงก์เองเนี่ยเรามองว่า1ก็คือ ยังมีความมั่นคงแบงก์ใหญ่ที่ประกาศปันผลออกมาแล้วนะคะแล้วก็จะ X เมษาจ่ายพฤษภาเนี่ยตัวที่เด่นสุดเลยคือ SCB
Top Pick กลุ่มแบงก์ในมุมของ DBS Vickers ประเทศไทยตกลงแบงก์ไหนครับพี่ใหม่ครับ DBS Vickers ประเทศไทยมีมุมมองเชิงบวกหรือไม่ต่อหุ้นในกลุ่มแบงก์บ้านเราโดยเฉพาะแบงก์ใหญ่ๆครับพี่ใหม่ครับขอแทรกนิดเดียวครับ
ได้ค่ะก็คือกลุ่มแบงก์เองเนี่ยเรามองว่า1ก็คือ ยังมีความมั่นคงฐานเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเราเนี่ยต่อให้
อืม
K-Bank เขาหักตัว AT1 ออกไปแล้วเนี่ยเงินกองทุนเขาก็ยังสูงกว่าขั้นต่ำที่ธปท.กำหนดเอาไว้อย่างมากนะคะเพราะนั้นก็คือยังมั่นคง มากๆอันที่2ก็คือปันผลดีไหมดีจ่ายทุกแบงก์แล้วยังไม่ได้ X ด้วยรอบนี้รอบสุดท้ายที่ประกาศมาเนี่ยส่วนใหญ่จะ
อืมอืม
X เดือนเมษาจ่ายพฤษภานะคะเดี๋ยวค่อยเล่าว่าแบงก์ไหนเนี่ย ปันผลดีสุด ส่วนอันที่3คือ valuation คือแบงก์ไทยตอนนี้ก็ยังซื้อขายต่ำกว่า book value เป็นส่วนใหญ่นะคะก็
อืม
เป็นไฮไลท์หลักๆส่วนเรื่องของการเติบโตปีนี้ก็คิดว่าสามารถเติบโตได้แต่อาจจะไม่ได้หวือหวามากเพราะว่าเรื่องของการตั้ง provision ก็ยังอยู่ในระดับสูงแต่เชื่อว่าคงไม่สูงกว่าปีที่แล้วมากมายละอย่างมากก็เกลี่ยๆกันกับปีที่แล้วค่ะ ทีนี้
อืม
มาดูปันผล แบงก์ใหญ่ที่ประกาศปันผลออกมาแล้วนะคะแล้วก็จะ X เมษาจ่ายพฤษภาเนี่ยตัวที่เด่นสุดเลยคือ SCB นะคะจ่าย 5.19 บาท ที่ราคาปัจจุบันเนี่ย dividend yield ประมาณ 5% เนาะ
อืม
จะ X วันที่ 17 เมษาตัวรองลงมาในแบงก์ใหญ่จะเป็น
ครับ
KTB จ่าย 0.6820 X วันที่ 18 เมษา dividend yield ประมาณ 4% อันนี้คือตัวเด่นในแบงก์ใหญ่ ส่วนแบงก์เล็ก ตัวเด่นสุดจะเป็น Tisco จ่าย 7.75 บาท X วันที่ 21 เมษาแต่ที่ราคาหุ้นปัจจุบันที่100ต้นถ้าเป็นพี่พี่ก็ ไม่อยากซื้อเพราะว่าเหมือนกับมัน price in ไปเยอะพอสมควรนะคะกลัวหลัง X แล้วจะลงแรงคนที่อยากซื้อตรงนี้เนี่ยคือซื้อแล้วไปขายก่อน
อืม
X อาจจะเอาแก็บสัก3บาท4บาทพอ นะคะเราก็ขายเลย
ครับ
รองลงมาในกลุ่มแบงก์เล็กก็จะเป็นตัว KKP ถึงแม้เขาจ่ายปันผลเป็นเงินสดแค่บาท50แต่เขาให้ว5และว6ด้วย12ต่อ 1นะคะอันนี้ก็จะยิวอยู่ที่ประมาณ
อืม
3% นิดๆค่ะถ้ารวม warrant 5 warrant 6เข้าไปด้วยค่ะ
ครับนะ SCB สวยสุด ตามมาด้วย KTB แบงก์กรุงไทยเจ้าของแอปเป๋าตัง
ใช่
แล้วก็
แอปเป่าตัง
ไล่มาที่ตัว KKP เกียรตินาคินภัทร ต้องรวมทั้ง ปันผลเงินสดแล้วก็ Warrant ที่ได้มาด้วยนะครับนี่คือแบงค์ที่มี
อ๋อมีอีกตัวหนึ่งพี่ลืม
ครับ
TCAP TCAP ประกาศจะจ่ายบาท
อ๋อ
90 X 18 เมษาราคาตรงนี้ Dividend Yield ประมาณ 4% ต้น
ครับ
ๆสูงเหมือนกัน
ทุนธนชาตินะครับ
ใช่ค่ะ
บาท90นะในช่วงครึ่งหลังปีที่แล้วที่จะมาจ่ายงวดนี้นะครับ Dividend Yield ก็
ใช่ค่ะ
รวมแล้วก็ 4% นะครับ
ใช่
Top Pick ในกลุ่มแบงก์จากทาง DBS Vickers ประเทศไทย Top Pick กลุ่มแบงก์ในมุมของ DBS Vickers ประเทศไทยตกลงแบงก์ไหนครับพี่ใหม่ครับ
เบอร์หนึ่งตอนนี้ที่เราranking ให้นะคะ BBL เป็นเบอร์หนึ่ง KTB เป็นเบอร์สองค่ะ
BBL เบอร์1 KTB เบอร์2เป้า BBL และ KTB แชมป์กับรองแชมป์ในกลุ่มแบงก์ DBS ให้ไว้เท่าไหร่บ้างครับพี่ใหม่ครับ
BBL อยู่ที่ 195 นะคะ ส่วน KTB อยู่ที่ 20 บาทค่ะ
ครับ BBL ถือว่าให้เป้าสูงกว่าเพื่อนอยู่พอสมควรหรือเปล่าครับพี่ใหม่ครับ
เพื่อนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูเพื่อนก่อนนะ ยังไม่ได้ดูเพื่อนเลย <laughs> ขอแอบไปดูเพื่อนนิดนึง
เพื่อนก็มี 180 190นะก็ นะครับประมาณนี้นะครับ
ของเรา 195ใช่ไหมของเรา
195สำหรับ BBL แล้วก็20 บาทสำหรับ KTB
มีเพื่อนให้สูงกว่าเราบ้างไหมเนี่ย
นะสำหรับตัว BBL
ลุ้น มีเพื่อนคนหนึ่งให้200มีนะ มีคนสูงกว่าเรา
ครับ
average ของ consensus 16 bro target price 182 นะคะ
สำหรับ BBL นะครับ
สำหรับ BBL
นะ Top Pick คือ BBL รองแชมป์เป็น KTB นะครับในมุมมองของ DBS Vickers ประเทศไทยสำหรับกลุ่มแบงค์นะครับ
ค่ะ
Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนเราสแกนหุ้นกันมาแล้ว เรารู้ว่าเราจะสแกนหุ้นอย่างไรเป็นส่วนหนึ่งในการให้ได้หุ้นในเบื้องต้นเพื่อนำไปกลั่นกรองต่อทั้งใช้สูตรสแกนทั้งได้หุ้นเด่นจากที่ต่างๆเนี่ยได้มาแล้วอย่าเพิ่งเอาไปวางแผนเทรดเลยนะยังนะ ควรจะมีกระบวนการใส่ตะกร้าใส่ตะแกรงกลั่นกรองอีกหลายขั้นเลยผ่าน8ด่านแล้วเอาไปวางแผนการเทรดได้เลยไหมไม่ครับยังครับ เอามากรองอีกขั้นหนึ่งด้วยกระบวนการ back test จาก indicator เสร็จแล้วนะครับ นะมาดูครับเพราะว่าการ screening เนี่ยมันมี scoring ด้วยได้หุ้นมาเป็นปึกเลย ใส่ตะแกรงแล้วล่อนมาเหลือ3ตัว5ตัวเนี่ยมันมีคะแนนออกมาด้วยเราจะได้เลือกว่านะเราควรจะลงทุนหุ้นตัวไหนนะน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะจำนวนเงินจำกัดก็ไม่ต้องลงทุกตัว ดูคะแนนที่อันดับ1อันดับ2หรือถ้ามีตังเราก็อาจจะเวทน้ำหนักในการลงตาม scoring ที่ได้หลังจากผ่านขั้นตอนในการสกรีนก็ได้ นะหรือพอได้คะแนนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการ backtest แล้วค่อยไปสู่กระบวนการสุดท้ายคือการวางแผนการเทรดเพื่อหาจุดซื้อจุดขายจุด cut นะอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่นะครบในเบื้องต้นซึ่งเป็นระดับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าทำการเทรดหรือเข้าทำการลงทุนในหุ้นนะครับฉะนั้นทั้งสิทธิ์เก่าสิทธิ์ใหม่ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลังสามารถติดต่อโดยตรงผ่านทางแอดมินของเราง่ายๆก็คือสแกน QR code หน้าจอนี่แหละครับง่ายที่สุดนะครับ สแกน QR code หน้าจอนะครับอันนี้ง่ายสุดเลย นะง่ายสุดเลยหรือว่าติดต่อโดยตรงผ่านทางนะ LINE ครับ นะพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปร 16 นะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้ง3เล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก3ชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน QR Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ